สวัสดีครับ พบกับผมเกมบ้านบ้าน Channel นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาพาพวกเราไปดู ร่างวิวัฒนาการของเจ้าหมาน้อย Furen นะฮะ อันดับแรกเราก็ใช้พลังคลื่นเต่าไปก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วมันก็ใช้โล่ เจ้าหมาน้อย Furen นะครับ ก็เป็นตัวที่มีร่างสวยนะ ถ้าพัฒนาร่างแล้วนะ ตอนนี้ผมก็กำลังสลับร่างให้เจ้าโนรุสเนี่ยมาช่วยสู้นะ เพราะว่าเจ้า Furen เมื่อกี้เนี่ย เลเวลยังน้อยอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเกราะสะท้อน แล้วก็ใช้ ulti ท่า Vortex นะครับ นะ สองร้อยหกนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ต่อด้วย ใช้ท่าเป็นท่าติดพิษนะครับ แกมมา ทำให้เจ้าแฟตแมนติดพิษ ก็หลายๆคนก็อาจจะสังเกตได้นะ จากที่เล่นมาบ่อยๆเนี่ย ผมจะให้สู้กับเจ้าแฟตแมนนะ เพราะว่าเจ้าแฟตแมนเนี่ยเป็นตัวที่ damage เบาแต่แค่เลือดเยอะ ทำให้ตัวที่ตัวที่เลเวลน้อยๆเนี่ยพัฒนา เก็บเวลได้เร็วขึ้น ตอนนี้ก็โอเค ยังตีได้อีกทีนึงนะครับ ใช้ท่า Mind Power นะ ท่าพลังสะกดจิต นี่ชนะแล้วนะครับ หลังจากที่เราชนะแล้วเนี่ย ก็ตัว Furen มันก็จะพัฒนาร่างนะ เอ่อ เลเวลก็เพิ่มด้วย นี่นะฮะ เจ้า Furen เจ้าหมาน้อยนะ กลายเป็น นี่นะครับ นี่ไง เจ้า Furen นี่แหละเป็นหมาตัวสีดำใหญ่ๆนะ ตัวนี้โคตรสวยเลย เป็นธาตุมืด Furen เป็น เป็นหมาธาตุมืดนะ เดี๋ยวผมจะเอาออกให้ทุกคนดูนะ นี่นะ ให้มันอยู่ตรงกลางเลย นี่ วูพอร์ต วูพอร์ต อืม น่าจะใช่แหละ นี่ครับ ก็เป็น skill ของ อ่า ของเจ้า วูพอร์ตนะ โอเค ก่อนอื่นผมจะต้องลงจากหลัง นี่ไง จากเมื่อกี้ผมขี่เจ้าหมาไฟใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นเจ้า อ่า Furen นะ โอเค ต่อไปนะ ผมจะมาเปลี่ยนอีกตัวหนึ่ง พัฒนาร่างของอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าก่อนอื่นผมจะให้ดูว่าเราจะพัฒนาได้ยังไง ให้ดูตรงวงสีแดงๆนี้ครับ จะเป็นสายฟ้า คือว่าเราต้องทำให้หลอดสีฟ้าสีเขียวๆนั้นน่ะเต็ม แล้วมันถึงจะขึ้นเป็นรูปดาว โอเค ไปเลย ที่วงจำไว้นะฮะ ที่ผมวงตรงนั้น สีดำ เอ่อ สี อ่า วงกลมสีแดงๆ โอเค แล้วก็หาเจ้าแฟตแมน แล้วก็สู้กับเจ้าแฟตแมนอีกรอบนึง โอเค โอเค ตอนนี้ก็เปลี่ยนเจ้านูรุสออกมานะ เพราะว่าเจ้านูรุสเนี่ยมันโกงที่ว่ามันมี อ่า ability ทำให้ติดพิษนะ นี่ครับ ท่านี้แหละ ทำให้ติดพิษสีเขียวๆ ซึ่งเป็นท่าที่แรงมาก แล้วต่อจากนั้นก็ใช้ท่า Vortex นะ ถ้าเวลาเอาไปแข่งในโคลอสเซียมเนี่ย แนะนำให้ใช้เจ้านูรุส นูรุสจะเก่ง นี่ครับ ติดพิษไปแล้วฮะ นี่เก็บได้แล้วครับ เก็บได้แล้ว เนี่ย เฮ้ย เป็นเจ้าปลา นี่ โซฟิช เจ้าปลานี้ ปกติเนี่ย เจ้าปลาตัวนี้เป็นตัวที่ผมจับได้เป็นร่าง shiny นะ ปกติร่างมันจะเป็นสีนี่แบบนี้ สีฟ้าฟ้า แต่ร่างนี้เป็นร่าง shiny นะ แล้วก็นี่ก็เป็นเจ้าฟูเรนร่างสายฟ้า นี่ไง ฟูเรนร่างสายฟ้า นี่เป็นแบบนี้ อ่า ได้แล้ว โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ อ่า เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาสอนพวกเราทำ อ่า เปลี่ยนธาตุของเจ้าฟูเรนนะ ให้มันเป็นธาตุต่างๆนะ ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ